สวัสดีครับแล้วตอนนี้นะครับเราอยู่กับการทดสอบรถรุ่นใหม่จากทาง Honda นะครับและผมอยู่กันที่ Honda Dirt ไม่ Dirt มั่วอีกแล้ววันนี้เราอยู่ใน Honda Track Experience นะฮะอยู่กับกิจกรรมนี้นะฮะกับการทดสอบรถรุ่นใหม่กับเทคโนโลยีใหม่กับเทคโนโลยี e-Clutch นั่นเองนะครับมาดูกันว่าการใช้งานจะเป็นไงครับหลังจากเมื่อเช้าบีฟข้อมูลกันไปที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็รีบๆนะฮะเพราะว่าขี่กลุ่มแรกวันนี้ขี่กลุ่มเดียวด้วย รถ E-Clutch เป็นไงครับ
E-Clutch
ส่งไปเร็วกันช็อต
ไม่รู้จะบอกยังไงเลย ไม่รู้ว่าที่คุยมาคือประมาณเหมือนแบบเปลี่ยนเกียร์โดยไม่ต้องกำคลัตช์ผมเข้าใจถูกต้องใช่ไหม
เดี๋ยวเราไปชมกันครับ เอาละครับผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมก็ทำการทดสอบเจ้าตัว CBR 650 ตัว E-Clutch เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับวันแรกของการทดสอบนะครับวันนี้เราจะได้ขี่แค่ section เดียวกับ 20 นาทีกับระบบเทคโนโลยีเกียร์ที่ให้มาในรถในตระกูล CBR นั่นเองนะฮะก็ต้องบอกว่าพอมาใช้ในสนามผมมองว่าระบบ E-Clutch เข้ามาช่วยในเรื่องของผู้ขับขี่ในตั้งแต่ beginner เลนส์มันกว้างมายันถึงการใช้ในการขับขี่ในรถแข่งซะด้วยซ้ำนะฮะเทคโนโลยีนี้ถ้าจริงๆแล้วอยู่ในรถแข่งเนี่ยก็ถือว่าทำให้การขับขี่เนี่ยทำได้อย่าง smooth มากยิ่งขึ้นซึ่งผมมองว่าเทคโนโลยีพวกนี้น่าจะได้มาจากรถแข่งซะด้วยซ้ำนะฮะทำให้การตัดต่อกำลังเนี่ยมันทำได้อย่างเรียบเนียน สำหรับข้อมูลเทคนิคนะครับเดี๋ยวเราไปคุยกันในสตูดิโอดีกว่าเรากลับมาคุยกันต่อในสตูนะครับกับระบบ E-Clutch นะครับเทคโนโลยีใหม่จากทาง Honda นะครับซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่น่าสนใจเอามากๆนะครับต้องขอออกตัวก่อนเลยว่าระบบเทคโนโลยีพวกนี้นะครับถูกคิดค้นโดยวิศวกรมาเป็นอย่างดีนะครับมีความซับซ้อนมากๆเพื่อที่จะทำความซับซ้อนนั้นมาให้กับผู้ใช้งานจริงๆได้ใช้งานได้อย่างง่ายในฐานะของตัวผมนะครับที่เป็นสื่อมวลชนก็จะนำข้อมูลนี้นะครับมาย่อยนะครับให้เพื่อนๆเข้าใจได้ง่ายที่สุดในส่วนของเทคโนโลยี E-Clutch นะครับก็เป็นเทคโนโลยีที่ทำเสริมขึ้นมาจากเครื่องยนต์บล็อกเดิมนะไม่ได้มีการขยายในส่วนของตัวชุดฝาเครื่องหรืออะไรต่างๆนะครับแต่เป็นการ set up ในส่วนของระบบ E-Clutch ขึ้นมาเป็นชุดเฟืองกับมอเตอร์มาพร้อมกับระบบ ECU อีก1ชุดนะครับที่เข้ามาช่วยในส่วนของการทำงานสั่งการในส่วนของตัวระบบ E-Clutch โดยเฉพาะยกนะครับในส่วนของขา กดคลัตช์แบบ automatic ซึ่งการทำงานนะครับก็จะบอกว่ามันมีหลักอ้างอิงอยู่แบบนี้นะครับรถคันนี้มีในส่วนของระบบ Quick Shift นะครับเพราะฉะนั้นการทำงานของ E-Clutch จะทำงานร่วมกับ Quick Shift เป็นหลัก เพราะว่า ECU นะครับจะมีหน้าที่รับสั่งการกับเซ็นเซอร์ที่อยู่รอบตัวรถทั้งคันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นนะครับภายในเสี้ยววินาทีในการใช้เกียร์ตัว Quick Shift จะส่งสัญญาณมาที่ ECU ECU จะสั่งการไปที่ตัว ECU ตัวใหม่ที่มีชื่อว่า MCU หรือว่า Motor Control Unit นั่นเอง ตัวนี้นะครับก็จะทำการส่งสัญญาณไปที่ระบบ E-Clutch ให้เกิดการทำงาน เพื่อจะตัดต่อกำลังให้กับผู้ใช้โดยที่ไม่ต้องใช้คลัตช์ในการขับขี่ ตัวระบบ E-Clutch นี้แน่นอนครับเขาอ้างอิงจากเซ็นเซอร์ทั้งความสัมพันธ์ของความเร็วและเกียร์นะครับรวมไปถึงในส่วนของการคำนวณจากการใช้คลัตช์ซะด้วยซ้ำนะครับถ้าหากมีการใช้คลัตช์ตัว ECU ก็จะแจ้งทันทีครับกับระบบตัว E-Clutch ให้หยุดการทำงานเป็นเวลาประมาณ 2 วิ ซึ่งจะทำให้รถจะกลับมาเป็นระบบ manual เป็นเวลา 2 วิ ก่อนที่เขาจะกลับมาคืนค่าเดิมนั่นเอง ระบบเข้ามาช่วยตัดต่อกำลังแบบ automatic โดยที่คุณสามารถเลือกใช้คลัตช์หรือไม่ใช้คลัตช์ก็ได้ คราวนี้มีพี่ๆสื่อมวลชนนะครับตั้งคำถามว่าวันนี้เราขี่รถคันนี้ไปเที่ยวและรถล้มแปะก้านคลัตช์หักรถคันนี้ยังสามารถขับขี่ได้อยู่หรือไม่นะครับก็ต้องบอกว่าสามารถขับขี่ได้อยู่แน่นอนครับและถามว่าทำไมยังต้องมีคลัตช์อยู่ก็เผื่อเพื่อนๆนะครับอยากสนุกกับการขับขี่ก็สามารถเรียกใช้คลัตช์ได้ด้วยเช่นกัน และในส่วนของระบบ e-clutch นะครับสามารถเปิดปิดได้นะครับแต่ถ้าคุณปิดระบบ e-clutch นะครับก็จะเป็นระบบ manual 100% นะครับใช้คลัตช์ในการขับขี่ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่จะขาดหายไปนะครับก็คือในส่วนของระบบ Quick Shift นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นการทำงานนะครับของ e-clutch นะครับก็มีการทำงานร่วมกับ Quick Shift ที่เป็นหลักๆเลยนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าปิดก็จะเสีย Quick Shift ไปด้วย เพื่อนๆนะครับกังวลว่าการ change เกียร์ของคุณนะครับอาจจะชินพอไม่มีคลัตช์แล้วไป change เกียร์เยอะๆเนี่ยเราจะมีปัญหาหรือเปล่าครับตรงนี้ Honda ก็ใส่ในส่วนของเทคโนโลยี Assist and Slipper Clutch เข้ามาช่วยทำให้การ change เกียร์ลงจากเกียร์สูงมาเป็นเกียร์ต่ำที่มีความเร็วไม่สัมพันธ์ทำได้อย่าง smooth มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับตรงนี้ก็หายกังวลได้เลยครับสำหรับการเผลอ change เกียร์รวบเกียร์นั่นเองหลังจากทำความเข้าใจกับระบบนะครับแบบง่ายๆแบบผมแล้วนะฮะก็มาคุยกันเรื่องของการใช้งานบ้างดีกว่าว่าการใช้งานจริงๆนั้นเป็นอย่างไรนะครับเริ่มจากการสตาร์ทรถเลยนะครับก็สตาร์ทรถในรูปแบบปกติเราก็บิดกุญแจแล้วก็ start engine ขึ้นมาตัวหน้าจอเรือนไมล์นะครับจะมีสัญญาณด้านขวามือเป็นสีเขียวขึ้นว่าระบบ e-clutch มีการทำงานนั่นเองเพราะฉะนั้นเราเปิดขึ้นมาเราเห็นหน้าจอและสัญญาณสีเขียวขึ้นคุณมั่นใจได้เลยครับว่าคุณสามารถกดเกียร์1หรือเกียร์อะไรก็ได้นะครับแต่ตัวหน้าปัดเรือนไมล์นะครับจะมีการเตือนให้เห็นได้ชัดเลยว่าสมมติว่าถ้าคุณใส่เกียร์1ตัวระบบหน้าจอจะขึ้นเป็นเกียร์1แบบปกติแต่ถ้าคุณใส่เกียร์ที่สูงกว่านั้นหน้าจอจะมีสัญญาณขึ้นเตือนในบริเวณของตัวเกียร์นะครับว่าความเร็วไม่สัมพันธ์กับเกียร์นะครับเพราะฉะนั้นระบบนะครับก็จะบอกคุณว่าคุณใช้เกียร์สูงกว่า ในส่วนของรอบเครื่องยนต์หรือว่าการหมุนของวงล้อนั่นเองเพราะฉะนั้นคุณกดเกียร์1ปุ๊บรถพร้อมออกตัวสิ่งที่คุณทำถัดมาก็คือคุณไม่ต้องคิดอะไรแล้วครับบิดไปครับหลักการง่ายๆเดียวกับรถเกียร์แบบรถบ้านนะครับอย่างรถเวฟนั่นเองก็คือใส่เกียร์1ปึ๊กแล้วคุณก็บิดไปแค่สลับกันในส่วนของระบบเกียร์เป็นระบบเกียร์แบบสปอร์ตนั่นเองสำหรับการหยุดรถเหมือนกันครับใช้ความเร็วที่ถูกต้องนะครับแล้วก็มีการหยุดรถที่ถูกต้องนะครับไม่ว่าคุณจะอยู่เกียร์อะไรนะครับระบบเครื่องยนต์โดยที่เราไม่ต้องกำคลัตช์มันก็จะสามารถหยุดรถโดยที่รถไม่เคลื่อนตัวไปข้างหน้าและเครื่องยนต์ไม่ดับหรือกระตุกดับสำหรับผมนะหลังจากการทดสอบคุณต้องเข้าใจกับระบบและมั่นใจกับระบบเพราะฉะนั้นคิดซะว่าไม่มีคลัตช์รถคันนี้ก็จะเป็นรถ automatic ที่ไม่มีคลัตช์โดยใช้เกียร์ในรูปแบบสปอร์ตนั่นเองครับและแน่นอนนะครับทำไมถึงยังต้องมีก้านคลัตช์นะครับก็เพราะว่ารถคันนี้สามารถเป็นทุกอย่างให้คุณได้นะครับก็มีความหลากหลายในการใช้งานมากยิ่งขึ้นตรงนี้ครับผมลืมไปนะครับผมไม่ได้บอกนะครับในส่วนของคันเร่งนะครับไม่ได้เป็นคันเร่งไฟฟ้านะแต่เป็นคันเร่งสายนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของคันเร่งสายก็ยังมีความเดิมอยู่ยังมีความที่สามารถพัฒนาในส่วนของระบบ e-clutch เนี่ยขึ้นไปได้อีกมากกว่านี้คราวนี้เราไปฟังทัศนะจากนักแข่งกันบ้างดีกว่าครับว่าระบบ e-clutch เนี่ยจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปฟังคุณท็อปพุทธินัทครับนักแข่ง OR รุ่น 600 และ 1000 เราจะถามเขาคนนี้นะครับ คุณคิดว่าเทคโนโลยี e-clutch นี่ ดีไม่ดีสำหรับนักแข่งเลยเอาแบบ advance เลย
Advance ผมว่ายังไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่
สำหรับการแข่งขันได้ไหม
สำหรับการแข่งขันยังไม่ค่อยตอบโจทย์
เพราะว่า
ผมมีความรู้สึกว่ามันช่วยให้การขับขี่มันสบายขึ้นแต่ว่าความละเอียดในการทำงานของมันเนี่ยมัน ยังไม่ค่อยละเอียดพอ
มันยังไม่ได้ใช้ละเอียดเท่ากับการที่คุณพอเป็นนักแข่งมันก็จะลึกขึ้นถูกไหม
ใช่เรื่องเวลาเป็นนักแข่งแล้วมันก็ค่อนข้าง sensitive เวลาช่วงเกียร์เตะเข้าเกียร์ต่อเกียร์เนี่ยมันจะต้อง
มีความสัมพันธ์ smooth กว่านี้
smooth กว่านี้อะไร จะหมายถึงว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่ไม่ smooth มันดีมัน smooth
มัน smooth แต่ว่า
มันเหมาะกับการใช้งานทั่วไป
เริ่มต้น beginner จนมาถึงเริ่มต้นขับขี่ในสนาม
ใช่ใช่ มันเหมาะกับคนที่แบบ คนที่อยากขี่รถมีเกียร์แต่ว่าขี่รถเกียร์ไม่แข็งหรือว่าคนที่เริ่มอยากจะขี่บิ๊กไบค์อะไรอย่างเงี้ย
แล้วกลับกัน คนที่มาเริ่มขี่สนาม ใหม่ๆเลยมือใหม่คิดว่าไง
ผมว่าอันนี้ตอบโจทย์ผมว่าอันนี้ตอบโจทย์เลยทำให้ขี่สนุกขึ้นเยอะเลย
ผมว่าอย่างหนึ่งผมก็มือใหม่ไงผมก็ขี่ผมรู้สึกว่าผมไม่ต้องกังวลเรื่องคลัตช์ถูกไหม
ใช่ ใช่
เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะการใช้คลัตช์มันก็สัมพันธ์กับคันเร่ง
ใช่
ทุกครั้งพอรถที่ไม่มีเขาเรียกว่าอะไรรอบเครื่องยนต์มันก็จะรู้สึกเหวอๆแล้วเวลาเราเรียกมันกลับมาเนี่ย
เขาเรียกว่าการใช้คลัตช์กับเกียร์ไม่ค่อยสัมพันธ์สำหรับคนที่อาจจะไม่ยังเป็นมือใหม่อยู่
อ่า อ่า
อะไรอย่างนี้แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันสามารถทำให้เราเนี่ยขับขี่ได้สนุกขึ้นดีกว่า
อ่า
มันทำให้เราขี่ได้โดยที่เราไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยเราจะใช้จังหวะเข้าเกียร์พอดีไหมเราเวลาเบรกเราเวลายกอะไรเงี้ยเกียร์เราจะสัมพันธ์ไหมเราไม่ต้องเป็นห่วงตรงนั้นเลย
นี่สุดยอดแต่แน่นอนเดี๋ยวเราไปลองกันข้างนอก หมายถึงว่าลองขี่รถ
ครับ
หลังจากที่เราพูดคุยนะครับแลกเปลี่ยนข้อมูลกับคุณพุทธินัทนะครับคุณท็อปนะครับแล้วก็ทำการทดสอบครบทุก segment นะครับไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ใน track กับวันแรกนะครับกับ All New CBR 650 E-Clutch นะครับหรือวันที่2นะครับที่ผมได้ขี่ใน track ในช่วงเช้ากับ CB 650 E-Clutch นะครับรวมไปถึงการนำออกไปขับขี่ภายนอกนะครับในตัวเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะฮะก็ถือว่ามีการใช้งานหลากหลายมากๆที่สามารถทำให้ผมประทับใจได้ในครั้งนี้นะครับเรามาสรุปกันเรื่องแรกนะครับกับการขับขี่ภายใน track นะครับระบบนี้นะครับก็ช่วยนะครับทำให้ผมนะครับสามารถควบคุมรถนะครับได้เป็นอย่างดีมากๆไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องคลัตช์ตัวเกียร์ให้ในส่วนของตัว Quick Shift Up และ Quick Shift Down มานะครับเพราะฉะนั้นแม้กระทั่งผมกำคันเร่งอยู่เร่งคันเร่งอยู่ผมสามารถทั้ง change และใส่เกียร์ได้เลยแบบไม่ต้องยกคันเร่งนะครับทำให้การตัดต่อกำลังทำได้เป็นอย่างดีมากๆรวมไปถึงไม่ต้องกังวลในส่วนของเรื่องคลัตช์ซะด้วยซ้ำในการใช้งานในสนามอยู่ภายในโค้งนะครับความกังวลของเรานะครับว่าความอัจฉริยะของเขาจะสามารถตอบสนองในเรื่องของคลัตช์ความสัมพันธ์ของคันเร่งได้ดีเพียงใดนะครับผมบอกเลยว่าตรงนี้ตึงมือมีรอบกำลังดีนะครับไม่มีการหายตกหล่นหรือกระชากในโค้งตรงนี้ถือว่าทำได้เรียบเนียนและอัจฉริยะมากๆในการออกแบบนะครับถัดมานะครับในส่วนของ CB นะครับกับการขับขี่ในสนามนะครับก็แน่นอนครับเขาเป็นทรง Naked Bike นะครับแต่ว่ายังคง base เดียวกันกับตัวของ CBR นะครับเพราะฉะนั้นแค่ต่างกันแค่ position นะครับเพราะฉะนั้นเครื่องยนต์บล็อกนี้กับระบบ e-clutch ก็ยังใช้งานได้อย่างดีเช่นเดียวกันกับตัว CBR นะครับถึงจะมีความเป็นสปอร์ตมากกว่าแต่แค่แตกต่างกันเรื่องของ position เท่านั้นแต่ในเรื่องของการควบคุมระบบ e-clutch ทำได้เป็นอย่างดีแน่นอนและแน่นอนครับที่ผมเห็นประโยชน์มากที่สุดกับการใช้งานในเมืองนั่นเองนะครับกับการลองไปขับขี่ท่องเที่ยวรอบตัวเมืองบุรีรัมย์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการต้องจอดติดไฟแดงนะครับเราไม่ต้องกังวลอีกต่อไปว่าเราอยู่เกียร์อะไรเราอยากจอดเกียร์อะไรนะครับไม่ว่าเราจะออกเกียร์1เกียร์2เกียร์3หรือเกียร์6ที่เรามาจอดเราก็สามารถออกตัวได้ด้วยระบบเกียร์นั้นๆโดยที่ไม่ต้องกำคลัตช์ง่ายๆก็คือเหมือนคุณป้าคนหนึ่งครับที่ใส่เกียร์4แล้วขับขี่ทั่วจังหวัดบุรีรัมย์นะครับไม่ต่างกันเลยตัวรถช่วยในเรื่องของคลัตช์แน่นอนว่าเพื่อนๆหลายๆคนที่ขี่รถมีคลัตช์ใหม่ๆกับการซอกแซกบนถนนบางครั้งเราจะมีเรื่องของการใช้คันเร่งกับคลัตช์ที่ไม่สัมพันธ์กันมันอาจจะทำไปสู่การที่เกิดอุบัติเหตุได้แต่ด้วยระบบ e-clutch ก็จะเข้ามาช่วยทำให้เรื่องปัญหาตรงนี้นะครับหายไปนั่นเองคุณไม่ต้องกังวลครับบิดคันเร่ง balance รถคุณก็สามารถขี่ได้แล้วนะฮะตรงนี้ก็เลยเป็นเทคโนโลยีที่ผมบอกเลยว่าอีกหนึ่งทางเลือกถ้าคุณอยากได้สบาย touring ไม่ต้องกังวลมีการใส่เกียร์ให้คุณขึ้นไปเลยครับระบบ DCT นะครับแต่ถ้าคุณอยากได้ความสปอร์ตเต็มขั้นนะครับคุณลงไปเล่นในส่วนของตัวสปอร์ตกับ Quick Shift ครับแต่ถ้าคุณอยากอยู่ตรงกลางนะครับระหว่างการที่คุณอยากสนุกในแบบของรถแข่งนะครับและยังคงอยากได้เอกลักษณ์ของความสะดวกสบายในการที่ขับขี่เดินทางก็นี่เลยครับระบบ e-clutch ครับนี่คือตรงกลางระหว่าง DCT และตัว Super Sport ระบบ Quick Shift ตัวนี้มีให้คุณเป็นทางเลือกใน 650 ซีรีส์ ก่อนเข้าบทสรุปนะครับวันนี้นะครับผมโผล่มาทำไมนั่นแน่อาจจะสงสัยนะครับวันนี้นะครับเรามีผลิตภัณฑ์นะครับใจดีนะครับแล้วก็เป็นเคล็ดลับของผมเองด้วยนะฮะที่ใช้ในการขับขี่รถออกทริปทำให้ผมมี energy ที่ดีแบบนี้มีความสุขตลอดทุกเส้นทางนะวันนี้ครับเราอยู่กับผลิตภัณฑ์นะครับจากบอนนั่นเองนะครับผลิตภัณฑ์ที่ดูแลท่านชายตั้งแต่หัวจดเท้านะฮะต้องบอกว่าทางบลอนนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับการดูแลในส่วนของจุดซ่อนเร้นของคุณผู้ชายนะครับก็ต้องบอกว่าเรามีผลิตภัณฑ์มากถึง4สูตรนะครับทั้งหมด4สีนั่นเองซึ่งมีสรรพคุณแล้วก็มีกลิ่นที่แตกต่างกันก็คุณสามารถเลือกให้เข้ากับ character ของคุณได้เลยรวมไปถึงนะครับในส่วนของตัว shower ครีมอาบน้ำที่บอกเลยว่าตัวผมเองเนี่ยงานนี้ใช้ไปแล้วจริงๆด้วยแล้วก็เหลืออยู่ครึ่งขวดนะครับไม่เชื่อเพื่อนๆดูได้นะฮะแล้วต้องบอกว่าครีมอาบน้ำทั้ง2สูตรนะครับมีสูตรแบบเย็นนะครับกับแบบปกติแต่กลิ่นเนี่ยมีความเป็นผู้ชายมากๆนะครับอาบน้ำเสร็จแล้วนะครับไม่ว่าผมจะไปอาบน้ำที่ไหนก็ตามนะครับต้องบอกเลยว่าอยากจะถูหลังตัวเองอยู่นานๆนะครับเพราะว่าหลงไหลในกลิ่นของตัวเองเหลือเกินนั่นเองนะฮะและสุดท้ายนะครับในส่วนของเคล็ดลับในการที่เราต้องขับรถหลากหลายประเภทแน่นอนครับมีจุดหนึ่งนะครับจุดซ่อนเร้นนะครับที่ซ่อนอยู่ลึกผมต้องดูแลเขาเป็นอย่างดีนะครับเพราะเราต้องถูกเสียดสีนะครับแล้วก็อับชื้นตรงนี้ครับเขามีในส่วนของกางเกงในนะครับที่มีเทคโนโลยีนะจากบอลนะถูกคิดขึ้นมาให้มีการระบายอากาศที่ดีมากๆแล้วก็ใส่แล้วเย็นสบายทำให้ผมรู้สึกสบายตัวมากๆไม่ว่าจะเป็นการใส่ชุด racing suit หรือเป็นการใส่ชุด adventure หรือรถวิบากก็ตามนะครับตรงนี้บอกเลยว่าสบายตัวสุดๆนะครับในส่วนของบอลนะครับก็ยังมีผลิตภัณฑ์ในส่วนของเรื่องแป้งนะครับที่จะช่วยลดความอับชื้นนะครับไม่ว่าจะเป็นจุดไหนของร่างกายนะครับตรงนี้นะครับตัวแป้งนี้ก็มีการ protect ลดการอับชื้นรวมไปถึงฆ่าเชื้อแบคทีเรียด้วยนะฮะต้องบอกเลยว่าบอลยังมีผลิตภัณฑ์อีกมากมายนะครับแล้วก็นี่คือเคล็ดลับที่แท้จริงของผมนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับในส่วนของผลิตภัณฑ์จากบอลนะครับที่นำมาให้ผมนะครับได้ใช้นะครับสำหรับการขับขี่รถออกทริปต่างๆนะครับได้อุ่นใจนะครับไม่ว่าจะไปเที่ยวจังหวัดไหนนะครับผมรับประกันว่าถูกใจ 100% สำหรับผมนะครับขออนุญาตสรุปนะครับกับตัว 650 ซีรีส์นี้นะครับจากที่เคยเป็นช่องโหว่นะครับว่ารถประเภทนี้นะครับจะใช้งานโดดเด่นในรูปแบบอะไรได้บ้างแต่วันนี้นะครับพอมีระบบ e-clutch เข้ามาทำให้เป็นรถอีกหนึ่งทางเลือกที่ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือมือเก๋าก็สามารถเข้าถึงใช้งานได้เช่นเดียวกันนะฮะจะเหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับหลายๆคนนะครับ user ที่มองว่าตัวเองอยากขี่รถบิ๊กไบค์แต่ไม่มีความสามารถในการขี่รถคลัตช์ผมบอกเลยนี่คือครั้งแรกของโลกกับเทคโนโลยี e-clutch ที่คุณจะได้ขี่บิ๊กไบค์ใส่เกียร์แบบรถบิ๊กไบค์รถสปอร์ตแต่คุณไม่ต้องกังวลเรื่องคลัตช์แบบ 100% มีความเสถียรสูงและมีการคิดค้นมาอย่างดีแล้วนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นมือใหม่ที่มีความฝันโอกาสของคุณมาถึงแล้วครับกับ 650 ซีรีส์นี่คือทางเลือกอีกหนึ่งทางเลือกของผู้เริ่มต้นขี่บิ๊กไบค์ที่ผมยืนยันว่า เหมาะกับคุณแน่นอนครับ แต่ผมเชื่อว่าในอนาคตนะครับ แน่นอนว่าจะมีการพัฒนานะครับ ลองคิดว่านี่ยังเป็นคันเร่งสายนะ ถ้ามีการทำงานกับคันเร่งไฟฟ้า มีการพัฒนาให้มีความตอบสนองได้อัจฉริยะมากขึ้น เก็บ stat กับนักแข่งมากยิ่งขึ้น เราอาจจะได้เห็นระบบนี้นะครับอยู่ในรถแข่งระดับโลกก็เป็นได้นะฮะ ก็ต้องบอกว่าตรงนี้ก็ยังขาดในส่วนของที่คุณพุทธินัทพูดไว้นะครับ มันก็ยังมี gap ช่องว่างที่ยังขาดความละเอียดอีกนิดเดียว จะเท่ากับการที่นักแข่งใช้งานแล้ว แต่ถามว่าติดอะไรไหมคุณพินัทอย่างที่บอกครับ ไม่ได้ติดอะไรเลย ใช้งานดีนะครับตอบสนองได้ดี แต่สำหรับนักแข่งแล้ว แค่เพียงเสี้ยววินาทีก็เป็นเรื่องสำคัญในการควบคุมรถนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เรารอกันได้ครับว่าอีกหน่อยในอนาคตน่าจะมีเทคโนโลยีนี้ในรถตัวพันนั่นเองนะฮะก็ติดตามกันครับว่าระบบ e-Clutch จะเดินทางไปถึงจุดไหนนะครับ แต่ตอนนี้มีให้คุณเข้าถึงได้แล้วสำหรับค่าตัวนะครับของเจ้า All New Honda CBR 650 E-Clutch ก็จะมีราคาอยู่ที่ 347,300 บาท ส่วนของ All New CB 650 E-Clutch ก็จะมีราคาอยู่ที่ 332,100 บาทนั่นเองครับสำหรับราคาค่าตัวนะครับสำหรับผมเลยตั้งแต่เห็นราคาค่าตัวก่อนที่จะไปทดสอบนะครับต้องบอกว่าพอได้ไปทดสอบเรียนรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีนะครับและการใช้งาน ผมบอกเลยว่ามันคุ้มค่ามาก ๆ เพราะว่าคุณได้ทั้ง Quick Shift Up Quick Shift Down คุณได้ระบบคลัตช์อัตโนมัติคุณได้ในส่วนของ Assist and Slipper Clutch ที่เข้ามาช่วยให้การทำงานของการ change เกียร์ลงจากเกียร์สูงลงมาเกียร์ต่ำทำได้อย่างราบรื่นมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีอัดแน่นมาก ๆ หรือว่าหน้าจอเรือนไมล์ฟังก์ชันต่าง ๆ ของตัวรถที่เราเคยรีวิวเจ้า 650 ไปแล้ว มีครบทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Honda Road Sync นะครับต่างๆ โอ้โห เทคโนโลยีในตอนนี้นะครับ Honda จัดให้หนักให้เต็ม และ position ของรถนะครับทั้ง 2 คันนะครับก็ทำได้ดีมากยิ่งขึ้น ตัว CBR 650 E-Clutch เนี่ยก็ทำ position ของการควบคุมได้เป็นอย่างดีมากยิ่งขึ้นในการขับขี่ในสนามนะครับแล้วก็อย่างที่บอกครับคุ้มค่าแน่นอนครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่เพื่อนๆไม่ควรพลาดนะครับแล้วก็อยากให้เพื่อนๆนะครับทำความเข้าใจระบบนะครับแล้วก็ลองไปทดสอบรถนะครับที่ศูนย์ Honda Big Bike ใกล้บ้านท่านนะครับแล้วก็ลองดูว่าคุณประทับใจเหมือนที่ผมประทับใจหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมแทนธรรมชาตินะครับกับข้อมูลกับการเปิดตัวรถรุ่นใหม่ทดสอบรถรุ่นใหม่นะครับก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับในครั้งหน้านะครับผมจะมีรถอะไรใหม่นะครับกิจกรรมอะไรน่าสนุกนะครับเดี๋ยวนำมาฝากเพื่อนๆกัน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับทีมงานและผมด้วยนะฮะก็จะตั้งใจทำงานดีๆ อย่างนี้ต่อๆไปอีกครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ